เปิดบ้านสวนโทนี่รากแก่น-แก้วจริญญาแบบฉบับคู่รักสายติสต์น่าอยู่มาก เป็นคู่รักที่ชื่นชอบการอยู่กับธรรมชาติมากๆเลยค่ะสำหรับหนุ่มโทนี่รากแก่น และภรรยาสาวแก้วจริญญา ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเรือนหอที่ทั้งสองคน ลงมือลงแรงด้วยตัวเองกัน ซึ่งเรือนหอหลังนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปลายปี 2023 พื้นที่รวม 150 ตารางเมตร ไอเดียการสร้างบ้าน คืออยากให้มีความเป็นไทย ยึดหลักตามภูมิประเทศ ใช้วัสดุที่หาง่าย มีความทนทาน และราคาไม่แพงมาก ให้ feel เหมือนบังเกอร์ ที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมีอะไร และการออกแบบบ้าน ได้เริ่มจากการที่ทั้งคู่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยว และได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆ ก็ยิ่งทำให้มีไอเดียในการทำบ้านมากขึ้น สุดท้ายแล้วเลยได้เรือนหอแบบสวยเก๋ไม่ซ้ำใครแบบนี้เลยค่ะ ออกแบบได้สวยมาก อยู่กับธรรมชาติจริงๆ มองดูดาวชิลๆไปเลย